เจ้าของที่ใจดีมักจะเจอปัญหาแบบนี้ภายหลัง ร้อยละร้อยเลย ใจดี ไม่เคยว่าลูกน้อง ไม่เคยตำหนิ ไม่เคยส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น ถึงเวลาระเบิดลงทีเดียว แล้วแยกย้าย มันก็จะกลายเป็นปัญหาข้อพิพาทแรงงานระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยการที่คนเราเนี่ยจำนวนมากๆเนี่ย มาอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มีกฎระเบียบ ดังนั้นอย่ามองข้ามเป็นอันขาดนะคะ set up บริษัทใหม่อะให้วางโครงสร้างตั้งแต่แรก วางโครงสร้างการบริหารงานให้ดี กฎกติกามารยาทต้องมี กฎระเบียบข้อบังคับต้องชัด อย่าคิดว่าไม่ถึงสิบคนแล้วไม่ทำก็ได้ กรุณาทำเถอะนะคะ อย่าให้มีปัญหาทีหลัง แล้วเจอจริง ๆ ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องกฎระเบียบค่อนข้างหลวมนะกฎระเบียบค่อนข้างหลวม บางทีเนี่ยถามหากฎระเบียบอะมีนะ แต่ไม่เคยใช้ ดังนั้นเนี่ยอย่าอย่ารอให้พนักงานของคุณเอ่อหย่อนยาน อย่ารอให้พนักงานหย่อนยานแล้วจึงจึงค่อยมาจัดการเรื่องแบบนี้เลย มันมันเหมือนผูกเงื่อนไว้เยอะ แล้วต้องมาแก้ปัญหาทีหลัง การหย่อนยานในองค์กรเนี่ยมันมีปัญหาแบบฝังรากลึกเลยนะ ก็คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่แค่ในระดับพนักงานไง มันเป็นตั้งแต่ระดับหัวหน้างานผู้จัดการที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบติดตาม แล้วมาจากใครล่ะ ก็มาจากเจ้าของนั่นแหละ คือเจ้าของปล่อยใจดี เวลามีให้เต็มที่ แต่พอเวลาไม่มีจะลดลงเนี่ย เริ่มยากแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะจัดการกับคนที่ไม่ได้เรื่องยังไงด้วย อันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะมากในในธุรกิจที่เป็น SME นะคะ โดยเฉพาะของคนไทยที่บริหารกันแบบครอบครัว คือพอถึงเวลาแล้วมันจัดการยากจริงๆ ดังนั้น กรุณาไปทำสารตั้งต้นให้ดีตั้งแต่แรก มันจะ suffer ทั้งคู่ ทั้งตัวลูกจ้างแล้วก็ตัวของนายจ้าง เพราะอะไร เพราะเราไม่เคยบอกเขาไงว่าเขาทำผิด พอถึงเวลาเราจะลงโทษคราวนี้ยากแล้ว เพราะเมื่อก่อนไม่เคยลงโทษ ไม่เคยว่า แต่พอถึงเวลาจะ lean องค์กรเริ่มต้องบังคับใช้ พนักงานก็ไม่เข้าใจสิว่าอ้าวเมื่อก่อนก็ทำได้ทำไมตอนนี้เริ่มเริ่มจะจัดการอะไรบางอย่างกับเขาแล้วนะคะ ฝากไว้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้ เซตให้มีตั้งแต่แรกจะดีกว่า ดีกว่าวัวหายแล้วล้อมคอก ถ้าคุณเห็นว่าความรู้นี้ดี ให้กดติดตามเราไว้นะคะ เราจะมาเล่าความรู้ HR ให้ฟังเรื่อยๆค่ะ